โอเคครับผมตอนนี้ทุกคนก็อยู่กับผมนะครับ MRX Zip เม็ดส้มนั่นเองนะผมวันนี้ผมจะมาสอนการเดินเกมของ Zip เม็ดส้มใน patch ปัจจุบันนั่นเองนะครับผมว่า Zip เม็ดส้มใน patch ปัจจุบันเนี่ยมันเล่นยังไงเดินเกมยังไง combo ยังไงจังหวะการเล่นเนี่ยคนเล่นแบบไหนนั่นเองนะครับผมส่วน rune พลังแฝง item เดี๋ยวไปรอดูในคลิปเลยนะผมเดี๋ยวผมจะลงไว้ให้ดูนั่นเองนะครับผมโอเคครับผมวันนี้ผมก็จะมาแนะนำ rune item พลังแฝงของเจ้าซิปเลยนั่นเองนะผมว่าผมจะใช้เป็น item rune พลังแฝงอะไรบ้างนะครับใน patch ปัจจุบันนั่นเองนะครับทุกคนก็เดี๋ยวไปดูเลยนะครับ Golden Body สิบ เม็ดแล้วก็ Protect สีม่วง สิบ เม็ดนะครับผมแล้วก็สีเขียว Prowess สิบ เม็ดนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวไปดูที่ item กันเลยนะครับผมว่าผมจะใช้เป็นอะไรบ้างนะครับใน patch ปัจจุบันนะนี่นะผม item ใน patch ปัจจุบันนะผมผมจะขึ้นที่ผมขึ้นรูปให้ดูในตอนนี้ก็คือ cooldown จะ สี่สิบเปอร์เซ็นต์เลยนะครับผมแล้วก็ส่วนโล่ขาวเนี่ยก็จะขึ้นเป็นเทียวตอนนะครับก็ขึ้นตามนี้นะทุกคนที่สุดท้ายเนี่ยเราจะขึ้นเป็นอะไรก็ได้นะ จะเป็นล็อกชิลหรือว่าจะเป็นเจ้าตัวแบบเกาะสะท้อนหรืออะไรก็ได้นะทุกคนก็มีแค่นี้นะครับแล้วก็ส่วนพลังแฝงผมว่าใช้ตามนี้เลยนะครับ ทุกคนก็ใน patch ปัจจุบันมันก็ยังใช้ได้อยู่นะครับ ทุกคนก็มีแค่นี้นะครับก็ไปดูในคลิปกันเลยเดี๋ยวไปดูการเดินเกมเลยนะผมว่าผมจะเดินเกมยังไงกันบ้างนะครับผมการเดินเกมเกมนี้ผมจะเดินเป็นการเดินเกมที่แบบว่าเล่น roam คู่กับ jungle นั่นเองนะครับผมเดี๋ยวผมจะมาบอกข้อดีข้อเสียด้วยนะครับว่าการเดินเกมของ
ยินดีต้อนรับสู่อาร์ โอ วี เตรียมตัวให้พร้อมศัตรูจะปรากฏตัวในอีกห้าวินาที
roam คู่กับ jungle เนี่ยมันมีข้อดีแล้วก็ข้อเสียอะไรบ้างนะผม
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
ข้อดีเนี่ยก็คือป่าเนี่ยจะแบบว่ารวยรวยไวนั่นเองนะผมเพราะว่าทำการ invade ง่าย gank lane ง่ายนั่นเองนะผมเพราะว่ามีซิปเนี่ยคอยย่นระยะ
การรักษาหุ่นเป็นเรื่องสำคัญมากนะ
ในการ gank lane นั่นเองนะครับผม ส่วนข้อเสียเนี่ยก็คือ mage กับ carry เนี่ยจะเดินคนเดียวนะผมจะยืนคนเดียวแทบจะทั้งเกมเลยนะทุกคนผมจะอยู่กับป่าแทบจะร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับผมช่วงเกมแรกเนี่ยคือเราก็อัพหนึ่งมาช่วยป่าฟาร์มก่อนเลยนั่นเองนะครับผมโอเคป่าเกมนี้ก็เป็น เอ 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 เองจากนั่นเองนะครับผม ก็ค่อนข้างเล่นด้วยกันมานานพอสมควรแล้วผมก็รู้ใจกันสุดๆเลยนั่นเองนะครับผม สวยแล้วผมเป็น first blood ของทีมเรานั่นเองนะครับผม
จงมาเป็นทหารของข้า
โอเคมาแล้วก็ ช่วยฟาร์มปกตินะทุกคนโอเคช่วงต้นเกมก็ฟาร์มไปก่อนนะครับทุกคนนะไม่ต้องคิดอะไรนะทุกคนก็ฟาร์มไปนะครับซิปนะในช่วงต้นเกมเนี่ยก็เน้น skill หนึ่งเป็นสัดส่วนสัดส่วนใหญ่นั่นเองนะครับผม skill สองเนี่ยเอาไว้แค่ให้เกาะแค่จำเป็นอย่างเดียวนะครับย้ำว่าแค่จำเป็นนะทุกอย่ากดใช้ skill สองมั่วหรือพร่ำเพรื่อนั่นเองนะทุกคนไม่งั้น คือมันจะเปลือง mana มากๆเลยนะผมจังหวะนี้ผมลิงก์ไปสองตัวแล้วผมก็อมไปหนึ่งทีนะครับผมเพราะว่าซีเนี่ยเขาจะกดกระโดดนั่นเองผมก็ลิงก์ไปหนึ่งทีแต่ไม่รู้จะรอดหรือเปล่าช็อตนี้นะครับผมยังไงยังไงไฮยาเตะลำไปหมดเลยข้างหลังผมลิงก์ไปหนึ่งทีไม่โดนแต่ไม่เป็นไรแต่จังหวะนี้ไฮยาเตะทำ damage ไว้เยอะมากบัตเตอร์ไฟต้องตายแล้วแหละเพื่อนสวยครับผมช็อตนี้เราก็น่าจะได้มังกรด้วยนะครับทุกคนนะก็เราเอ้ยจังหวะนี้ยังไง เกิดแล้วผมอมยัดครับผมสไตล์มาเอ็กเลย แทงแทงอยู่แทงอยู่สวยครับผมโอ้โห ตึงเกินไปหรือเปล่า ได้มังกรด้วยนะทุกคนแล้วก็ fight เมื่อกี้เราก็ชนะด้วยนะครับผมก็ข้อดีก็คือเราสามารถพาป่าของเราเนี่ยไปไม่ต้องแบบว่าวิ่งเข้าไปล้วงเองเราก็พาป่าเข้าไปแบบว่าเหมือนย่นระยะนั่นเองนะครับผมให้ป่าเนี่ยเข้าไปล้วงได้ง่ายขึ้นไม่เสีย skill เยอะในการเข้าไปล้วงนั่นเองนะครับผมอันนี้คือข้อดีนะทุกคนส่วนข้อเสียก็คือ mage กับ carry เนี่ยจะยืนเหนื่อยนั่นเองนะเพราะไม่มีตัวกันแล้วก็ไม่มีตัวพาเดินนั่นเองนะครับผมพอแบบว่าเราเดินเกมชนะ fight ตรงนั้นมาเราเราก็มาช่วยฟาร์มต่อเหมือนเดิมนะทุกคน ก็ในกรณีที่แบบว่าป่าเนี่ยป่าเขาฟาร์มเหมือนแบบวน timing นั่นเองผมแล้วก็ไปช่วย mage เขาเคลียร์ creep ก็ได้นะครับไปช่วย mage เคลียร์ creep ไปดู carry ไปดู buff อะไรให้เพื่อนได้นั่นเองนะครับผม
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ถ้าป่ากำลังฟาร์มอยู่ตอนนี้นะทุกคนอ่าโอเคแล้วก็แบบว่าเล่นลมแล้วก็มาคอยโซนพุ่มโซนอะไรให้ปกตินะครับ ซิปก็เน้น skill หนึ่งเป็นเป็นสัดส่วนหลักนะทุกคนเน้น skill หนึ่ง skill หนึ่งใส่ skill หนึ่งใส่เรื่อยๆนะทุกคนไม่ต้องเป็นไม่ไม่ต้องคิดมากเรื่อง mana นะครับจะไปเปลืองตรงท่าสองนั่นเองนะครับผมแล้วก็ซิปเนี่ยเอ่อ up เป็น skill สองนำนั่นเองนะครับผม อันนี้ผมเผลอ up อันหนึ่งนะ โอเคเกี่ยวโดนจังหวะนี้ยังไงลิงก์ไปหนึ่งทีนะผมติดข้างหลังด้วยยังไงครับผมจังหวะนี้ข้างหลังจะตายเองหรือเปล่าผมก็ไปอมไปแล้วก็ยัดไปที่ซีเนียลข้างหลังนะครับแล้วก็ลิงก์ไปที่โอเมนจังหวะนี้ยังไงซีเนียลกดกระโดดหนึ่งทีโอเมนกดล็อกมาบัตเตอร์ไฟเข้ามาทำไมผมลิงก์ไปหนึ่งทีแล้วก็จะตายด้วยสวยครับผมเป็น ace ของทีมเรา เฮ้ยโคตรตึงอ่ะเห็นปะเมื่อกี้ผมลิงก์ไปข้างหลังนะครับแล้วก็มีบอนนี่เนี่ยวาง skill ไว้ให้คือมันเป็น damage ที่รุนแรงมากเลยนะทุกคนเมื่อกี้มันโดนลิงก์ด้วยนะโดนลิงก์แล้วก็โดน damage บอนนี่นะครับมันจะแรงมันจะมันจะเจ็บคู่แล้วทุกคน damage มันจะแรงมากโอเคเราก็ขึ้นเป็นเจ้าตัว เอ่อแหวนลด cooldown มาก่อนเลยนะครับกับการเล่นซิปนะทุกคน โอเคเราก็มาดักรอนะครับตรงนี้
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
เขามาฟาร์มหรือเปล่า
super creep กำลังถูกส่งออกไป
ฟาร์มหรือเช็คฟาร์มหรือเช็คจังหวะนี้จังหวะนี้เข้าไปยิงหนึ่งทีผมมากดไอ้นี่ไปหนึ่งทีแล้วก็กดกิ้งไปกดล้างไปหนึ่งทีผมต้อง flick ออกแล้วทุกคน เพื่อนเราจะรอดหรือเปล่าผมลิงก์ไปช่วยหนึ่งทีโอ้ยเพื่อนรอดอยู่เพื่อนรอดอยู่นะทุกคน โอเคสวยจัดแล้วเมื่อกี้ แต่ผมเสีย flicker นะเดี๋ยวผมก็น่าจะต้องรีละโอเคนี้ป่าก็เหมือนเดิมนะทุกคนก็เมื่อกี้คือมันเป็นข้อดีของมันครับก็คือเราสามารถเวทง่ายนั่นเองครับผมพอเวท buff ได้ปุ๊บถ้าสมมติว่าเราเวทได้นะช็อตเมื่อกี้คือผมจะอมออกมาเลยนะครับประมาณนี้นะทุกคนซิปเล่นคู่กับป่า
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ก็ส่วนใหญ่เกมนี้ก็จะเดินติดป่าแทบจะร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วทุกคนประมาณเก้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับโอเคเดี๋ยวเราก็ ดูป่านะป่าว่าจะเล่น timing ไหนนะโอเคอันนี้พอเราได้สร้อยรี cooldown ปุ๊บเราก็ขึ้นเป็น Nightblade เลยนะทุกคนอ่าโอเคพอเราขึ้นเป็น Nightblade แล้วก็มาช่วยเคลียร์เหมือนเดิมครับคอยลิงก์คอยอะไรไปนะทุกคน อ่าโอเคปุ๊บข้างล่างเป็นซีเนียลกับลิปโป้ถ้านายไม่ถอยนายจะตายเราพูดเลย
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
โอเคเขาถอยแล้วนะทุกคน
Your team has destroyed a
เดี๋ยวเราลิงก์ไปนะครับ ก็แนะนำให้ลิงก์ creep ชน creep ไว้นะทุกคนเพราะว่ามันจะเคลียร์ creep ง่ายนั่นเองครับผม damage มันจะแรงนะ ตอนนี้เอนโซยังไง เฮ้ย ไม่น่ามีอะไรแล้วทุกคน น่าจะได้ร่างแบบปกติชิวๆนะ ก็ถ้าเป็นซิปก็คอยแบบว่าใช้ skill โซนนะทุกคนก็คือเอา skill หนึ่งโซนครับ เวลาเราจะเช็คพุ่มอะไรเงี้ยเราก็ใช้ skill หนึ่งนะเข้าไปโซนเข้าไปแบบปา skill เข้าไปนะครับ ไม่ใช้ตัวเช็คนะทุกคนเราจะได้ไม่เสียเลือดฟรีด้วยนะ อ่ะเราลิงก์ไปเรียบร้อยตายนะช็อตนี้สวยครับผม ก็ลิงก์ไปไม่มีอะไรนะทุกคนก็เดินตามติดเลยนะครับป่าทำอะไรเราก็เดินตามเลยนะทุกคน นี่เกี่ยวมายกมาปุ๊บผมลิงก์ต่อปึ๊บเห็นป่ะทุกคน ติดลิงก์ด้วยเห็นไหม combo จัด โอเคแล้วก็เดินตามเลยครับรอกดอมรออะไรดูจังหวะดีๆทุกคนพอเวลาฝั่งตรงข้ามเขาจะ skill อะไรมาเราก็ต้องคิดก่อนครับว่าสมมติว่าโอเมนเนี่ยเขาเดินเข้ามาเราก็ต้องคิดแล้วว่าโอเมนเนี่ยเขาจะดึงก่อนหรือว่าเขาจะล็อกก่อนนะประมาณนี้นะทุกคนเราก็จะได้แบบว่า save skill รอเขาได้นะ กดล้างปุ๊บตัว stun กดล้างปุ๊บตาย โอเมนมายังไงโอเมนโอเมนจับสิโอเมน ยังไงยังไงยังไง เหมือนติดเหมือนติดอะไรลอยฟ้าเมื่อกี้ทุกคน อะไรไม่รู้มันลอยฟ้า
Your team has
ลิงไปหนึ่งทียังไง ช็อตนี้ ไม่ผมไปไม่ถึง
Onslaught. Double kill.
วิธีนี้กดกระโดด
Shut down.
ลิงไปดิข้ามไปเลยครับผม กดให้ก่อไป เหมือนจะจบเลยหรือเปล่าแล้วมันน่าจะจบเลยนะหรือไง น่าจบเลยนะครับเพราะว่าเขามีทีเนี้ยกันคนเดียวนะ เฮ้ยเหมือนไม่จบเหมือนไม่จบ เหมือนไม่จบเหมือนไม่จบเหมือนไม่จบ เหมือนไม่จบทุกคน แล้วก็ช่วยแพนด้าไปลิงไปหนึ่งที อุ้ยโดนแต่ไงน่าจะรอดอยู่นะ
Shut down.
เฮ้ยเฮ้ยเพื่อนเรารู้กันเรารู้กันอยู่แล้ว สวยครับผมอมจบบ้านแบบตึงๆสไตล์มาเอ็กอยู่แล้ว สวยครับผม very good เนี่ยผมก็มันเป็นสาเหตุหนึ่งนะครับผมทำไมซิปถึงโดนแบนนั่นเองนะครับผมก็มันทำแบบนี้ได้นะครับทุกคน ก็การเดินเกมของ roam คู่ป่าเนี่ยมันจะสามารถทำให้เกมเนี่ยมันจบไวมากขึ้นนะครับผมเพราะว่ามันเวทง่าย gank ง่ายนั่นเองนะครับผมก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากคนละหัวใจคนละติดตามคนละแชร์คนละ subscribe ผมด้วยนะครับก็คลิปหน้าจะเป็นตัวอะไรจะเป็นซิปเจอตัวไหนอะไรวิธีการเล่นยังไงก็ฝากคอมเมนต์ไว้ด้วยนะครับอยากเห็นตัวอะไรก็คอมเมนต์ไว้ได้นะทุกคนเจอกันคลิปหน้านะผมบ๊ายบาย